อย่าหาทำ อย่าหาทำมาอีกแล้ว มา เปรี้ยวปาก อ๋อมันเข้าอันนี้แล้วอ่ะนี่ มันไม่อ่อน อืมแค่นี้เห็นก็น้ำ ดูดูนี่ พี่อ้อย พี่อ้อยเอ้ย มันแก่แบบพี่อ้อย คือได้ นี่มันกรอบๆนะ มามาน้องโอ เออเนี่ยอ่อนนี่ ไปเลยไปหาซื้อกินกันเลย เราจะไม่ยอมเสียตังค์คนเดียว มาช่วยกันเสียตังค์
ยังไลฟ์อยู่นะ ยังไลฟ์อยู่
อืม
ไลฟ์ไม่จบเมื่อกี้
อืม อร่อยมาก
เลยวันที่ลองรัน
อืม
สิบสาม ไปหกโมงแล้วทำไม่แม่อยู่
มามา
ไปห้าโมงกว่าแล้วห้าโมงแล้วไปถึงก็เรียกว่าหกโมงแล้วสาม
มาเลยมาเลย อืม มาเลยมาเลยรออยู่ ไม่อีกนะ เราตู้เย็น อันนี้ยั่วได้ผล ยั่วยั่ว อืม อร่อยนี่ สะใจ
แล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
พากรไปตัดผม
หมดไปแล้วเหรอซาซิมิ
อืมจะเหลือ ชอบกันทุกคน
ใครชอบ
พี่พี่ไอ้นั่นโทรมาอะ
ใคร
พี่กบ
ว่า
ไม่ได้รับ ไม่อยากรับ
อืมลูกนี้ก็อ่อน
ตอนนี้คือ
นี่มันยังอยู่ในกิ่งอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนเยอะไหม
เท่าไหร่
อยู่ในก้านมันเลยเนี่ยใบมันเนี่ย เธอเนี่ยเหรอ
ไม่อยาก
ทำไมถึงไม่ไม่อยากวะ
กินเยอะกว่านี้
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนางไอ้นางฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำลายหกอะโอ้ยโอ้ย อร่อยอะฟ้าเอ้ย มันกรอบเมื่อกี้เจอลูกแต่อยู่ลูกนึง นี่นี่นี่ ดำกินมาดำ รอยแดงนี่ <laughs> อืมอร่อย นี่มันต้องกินกับหัวหอมด้วยน่าจะอร่อย มันก็ไม่เปรี้ยวนะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก เพราะมันกินทั้งเปลือกไง
โทรศัพท์ยัง
กรุงเทพแพงนะฟ้า โลเป็นร้อย บ้านเราสี่สิบบาท สี่สิบบาทเอง ปีก่อนนู้นซื้อที่นู้น โลตั้งหลายร้อยห้าสิบไอเมซื้อ ร้อยใช่ไหมร้อยห้าสิบ
กระปุกเดียวร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่
ที่ไหน ที่ที่ชลบุรีอะ
อืม
ร้อยเดียวเองไม่ถึงไอ้นั่น
ร้อยนึงนิดเดียว อืม อ่ะ มากินกันจ้ะ ยั่วยั่ว อืม เอาป่ะ แม่สายมีป่ะแม่สายแม่สอดป่ะ แม่สอด อ้าวเรากินอะไรเราก็ลงเลย เราก็ยั่วไปเรื่อยๆ
นี่ไม่ชัดเจนนะ
หืม
ไม่ตั้งหลัง
แม่สอดแม่สอด
โทรที่ไหนครับ
เด็กจีนมันโอ้ยนะร้อยสิบตัวเนี่ย
แต่เขาบางคนก็กล้าเอาไง เขาต้องเช็คถามเดี๋ยวจะรู้ถ้าเขานี่เขาโทรนี้
ไอ้
ลอยลอยลอย
ไอ้ตัวเป็นพวกนี้จะมีสี่ร้อยกว่าไอ้ขึ้นมาแต่ก่อนไปไหนจะมาไอ้ตัวเป็น ขายออกส่งเขาเขาส่งแล้วแต่ส่งถูกไงแพงไม่ได้ไงเพราะวันนี้ไปส่งไม่ถูกเลย
เข้าปะ
เจ๊กล้วยมา
ไอ้สองร้อยตัวสามร้อยตัวมันไปรถรั่วไป
ลอยเจ๊กล้วยเอ้ย นี่นี่จากต้นเลยเห็นไหมเขาเพิ่งเด็ดมานี่
พี่กินอะไร
นี่ ยังอยู่ทั้งใบทั้งยวง
เดี๋ยวลอง
ครับ
ไปนี่
เสียงดัง
พี่กบ ฮัลโหล
เสียงดัง
ครับ
เอาจริงเปล่า
ครับพี่กบว่าไงครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ได้ได้พี่กบ ได้
อร่อย
ได้กี่ตัวพี่กบ อ่าครับ
ไม่เอานะกัดกับแบบแบบของเขาเรากัดไม่ได้นะ เราค่อยๆกินแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูพี่กบเพราะว่าไอ้ลูกค้าที่รู้ว่า
แต่กินยั่วๆยั่วๆใครอยากไปเลยตลาด น่าจะมีอยู่แหละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรบอกพี่ก็ได้นะว่าพรุ่งนี้เข้ายังไง
ข้าวนี่ข้าว
ได้
ไปไหนก็มี โตกี่ตัว
พี่ส่งพี่ให้เมียสิบตัว
ไม่รู้ ยัง
อ้าว ไป
ครับไม่เสร็จ
เสร็จยังไง
พรุ่งนี้
ไม่ใช่ไม่เปรี้ยวนะมันก็เปรี้ยวอยู่นะ
พรุ่งนี้ไปส่งให้
ไอ้ พรุ่งนี้ไปไหนจะไม่เอาสี่ร้อยกว่าวางสี่ร้อยกว่าสี่ตัว
น่าจะใส่หัวหอมกับ
ตัวเป็น
พริกอีกหน่อย
ไม่ไอ้ของตัวไปไหน
ห้าหก
อะไรเลยน้ำลายแตกแล้ว
จะเอาของไปไหนสี่ร้อยเอาสองหลังได้ป่ะ
น้ำลายแตกก็ไปตลาดเลย
ไม่รู้มันเอากี่ตัว
แล้วทุกเดียวกี่ร้อยหลังสองหลัง
ลังเดียวแต่ไม่รู้กี่ตัวเจ้านี้
อร่อยนี่ มีกะปิมีน้ำตาลน้ำตาล
ฮะ
ปี๊บ กะปิกิติมา
พูดดังๆนะ มันกินอะไรมา
พริก แห้งสามอย่าง
หืม
อร่อยมากไม่ต้องเรื่องเยอะ
อืม ป้าลาตี ก็ไปร้านตีแล้วก็ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไป เขาล้าง
มากินกันจ้า กินกันไหมจ้าน้อง ร้อยนี่ ร้อยแรงนี่ ผู้ตายผู้ตาย
อุ้ยขนมจีนน้ำเงี้ยว น่ากินมากเลยจ้า
มากิ้งมาไม่ทันดูไอ้นั่นเหรอ กุ้งมังกรอ่ะ ยี่สิบต้น มาขายดิ ออกลูกไหม มีลูกปะ มีลูกไหมเนต อร่อย ยั่วๆเลยเนี่ยกลางคืนแล้ว ไม่มีใครออกมาหาไม่จะกิน
ลูกเมียสวยค่ะ
พรุ่งนี้ถึงจะได้กิน น้องกินไหมน้อง บางคลิปนะเขากัดทั้งลูกนะ กัดไม่ไหว
แล้วหัวมันนะ
อืมตู้เย็นอ่ะ
ไม่นึ่งนะ
ไอ้ไอ้กอมจะกินอยู่
นึ่งทำน้ำจิ้มกิน
ไอ้กอมมันจะกินอยู่แล้วแม่มันก็หายไปเลยพาลูกสามผม เอ้ยกินไปกี่ลูกก็เนี่ย แต่อีกลูกเดียวพอละ ไป อุ้ยลูกเล็กๆอร่อยมันกรอบ
ของผมไม่น่าตายก็ได้ใช่ไหม
นี่
เอาอะไร
ไม่น่าตายก็ได้ใช่ไหม
นี่มันเริ่มเข้ากับนี่นี่นี่ยังไม่เข้ากับเบื้องนะ
เอออย่าเป็น
อันนี้อะเข้าแล้วเนี่ยเนี่ยผ่าไม่ได้แล้วเนี่ย
ร้อยกว่าห้าจะได้คุยรถต่อตัวแต่ผมก็ไป
แต่มันต้องเป็นมะม่วงเบานะ
ไม่อย่าไปคิดเยอะได้ก็ได้ไม่ได้ก็
มันถึงอร่อย
ครึ่งครึ่งอยู่
นี่มันต้องมะม่วงเบาแบบนี้
ไม่ไหนสองร้อยกว่า
หรือไม่ก็ให้มันลูกเล็กๆใหม่ๆเล็กๆอ่ะ มันจะกรอบอ่ะ
คงมีทำขายทำโชว์นี่มีกินโชว์
คืออะไรอ่ะ
คือเขาได้รู้วิธีทำกินโชว์นี่
อ๋อทำโชว์เหรอ
เอ้
ไม่ต้องเลยนี่กินโชว์นี่กินอวด
ไล ไล ไลไลเขา
ยั่วยั่ว อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน
กินไว้ดิไม่กลัวโควิดเหรอวะ
อิจฉาเหรอ
มาขอลูกกินหน่อยเขา ที่ลูกเล็กคนนี้ไปไหนครับ
ข้างใน กินจริงอะไรจริงเนี่ย
ก็จริงๆอะไรแม่
อ่ะ โอเคนะ ตัดกินลูกเดียวจบ อันนี้กินแบบ สามลูกแล้วสามสี่ลูกแล้วนะ
ไม่เจ็บตาเหรอนี่ไหม
ถ้าถ้าหายแล้วสงสัยคงแพงแล้ว บอก
ถ้าเป็นไปเขาร้านโดนลมนี่เจ็บอ่ะ
ก็ใส่แว่นน่ะไม่ได้
อืม กินด่าที่ไหน
เขาร้อนคนเต็มเลยอ่ะ
วันที่คนเยอะอยู่
เราลงเฉพาะที่เรากินไง
ขายของเต็ม
เรากินอะไรก็เราก็ลงให้ดูไง
อืมค่ะ
แล้วตอนเย็นไม่ได้กินนาน
กินแล้วกินมา
อืม
กิน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย